ผมพันตำรวจเอกเอกนันต์หูแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสระแก้วครับ
ให้เป็นเกียรติแก่ หมู่บ้านชาวท่าช้างไปให้ผูกผ้ากำมานะสี่ท่านนะครับท่านผู้การทั้งสี่ท่านครับมีผู้บัญชาระดับสูงระดับนายพลนะครับถึงสี่ท่านด้วยกันนะครับได้เข้ามาเยี่ยมเยียนกำลังใจให้แก่ ชาวท่าช้างก็ถือโอกาสให้ผูกผ้ากำมาบนเวทีนะครับส่วนภาคีเครือข่ายเชิญที่รับรองครับได้เลยครับได้เลยครับ ครับครับลำดับต่อไปนายแพทย์วิทยาหอมฉุนตัวแทนรพรสระแก้วครับ เปิดรายการในครั้งนี้นะครับครับก่อนเข้าสู่วาระเครือข่ายนะครับให้รู้จักก่อนครับท่านแรกนะ อิทธิพรโพธิ์ทองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนธิ์ผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจตรีธนาวุฒิจงจิระผู้บังคับการกฎหมายและคดีอดีตผู้กำกับเมืองสระแก้วนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับสีรถ สีต่างๆนะครับต่อไป ลำดับต่อไปนายสุพงษ์ช่างรักปลัดกกตตามโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรนะครับทาง ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ตรงนี้นะครับ
3ที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผลออกมา ชุมชนไหนนะครับของโรงพักไหนติดอยู่ในลำดับที่1 2 3นะครับก็คือ3ที่ จะถือว่าเป็นตัวแทนของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับคือทั้งภาคตะวันออกเราที่มีอยู่8จังหวัดเนี่ยนะครับ
อิทธิพรโพธิ์ทองท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับและท่านผู้บังคับการทั้งสองท่านนะครับที่อยู่ในคณะทำงานซึ่งมาเป็น คณะตรวจประเมินผลการทำงาน โครงการนี้ของพวกเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนว่า วันนี้ที่คณะของ ตำรวจภูธรภาค 2มาตรวจนะครับ ส่วนหนึ่งคือของโรงพักสภ.เมืองนะครับที่มาที่ บ้านท่าช้างของเราเนี่ยนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคือของท่านผบ.ตร.เลยนะครับมาตรวจประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโอกาสนี้เรียนชี้แจงนะครับให้ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องทราบนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเชื่อว่าผู้บัญชาทุกท่านนะครับหรือผู้แทน ภาคีเครือข่ายทั้งหมดเลยนะครับทั้งกตตร.นะครับผู้นำ ทั้งผู้แทนฝ่ายปกครองนะครับท่านนายอำเภอนะครับ
มีการขยายผลจับกุมผู้เสพผู้ค้า ในชุมชนหรือไม่ นะครับปีที่แล้วไม่มีใช่ไหมเอกนะตรงนี้ครับเลยโดนตัดคะแนน ปีนี้เนี่ย ผมมาเนี่ยบอกตรงว่าผมเลือกสระแก้วเป็นจังหวัดแรก ผมตั้งความหวังว่าผมจะเห็นสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเก่าของเมืองสระแก้ว บอกท่านตรงๆครับผมไม่ผิดหวังเลย ผมแอบ หันไปกระซิบกับท่านผู้การทั้งสามท่าน บอกผมไม่ผิดหวังนะครับที่ผมมา เอก เปรียบเสมือนนักมวยซึ่งเคยชกแล้วแพ้มาแล้ว คราวนี้ เขาไปดูเทปแล้วเขาไปดูจุดอ่อนว่าที่เขาแพ้ครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะอะไร คราวนี้ผมเห็นแล้ว เขาออกมาแก้ไขปรับจุดอ่อนของเขา ทำให้จุดอ่อนของเขาไม่มีกลายเป็นจุดแข็ง เป็นไง เลิกได้ไหม ทำงาน เหรอเลิกให้ได้นะเลิกให้ได้ ตังค์ไปซื้อยาไปกินข้าวดีกว่านะกินข้าวดีกว่า กินข้าวดีกว่า เป็นไง เลิกได้ไหม สู้นะ ถ้าจะไม่ไหวยังไงก็โทรหาตำรวจให้อยู่เพื่อนนะ รับรองไม่มีการมากลั่นแกล้งกันนะตำรวจนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันนะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
นี่คณะกรรมการคุ้มครับเข้มแข็งครับ
ช่วยกัน ดูแล้วเข้มแข็งฮะเห็นแล้วเข้มแข็งเข้มแข็งมากนะครับครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญนายตรวจ กรรมการคุ้ม
ไอ้ คุ้มเนี่ยรับผิดชอบกี่ครัวเรือนใส่ไปนิดนึง รับผิดชอบเกี่ยวกับอะไรก็ อย่างเดือน ประมาณ คือจริงๆที่เขาบอกก็คือ เรายังไม่ได้เหตุผลว่ามันแบ่งตาม จำนวนคณะกรรมการให้เยอะขึ้น
โอ้สวยครับ